อีสานใต้เตรียมตัวรับฝนอีกชุดนะครับมาแล้วครับ จากอีสานตอนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็น สารคาม ร้อยเอ็ดขอนแก่น มุกดาหาร ยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ด นะครับฝนชุดนี้นะครับกำลังจะเข้าจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานีเข้าตั้งแต่ตอน ตี 3 ตี 4แล้วนะครับนะเช้านี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับ แล้วก็จะเลื่อนลงไปที่อำเภอตอนล่างของอุบลราชธานี ศรีสะเกษด้วยนะครับ ศิลาลาดรับไปแล้วนะครับแต่ว่าอำเภอตอนกลางและตอนล่างนะครับรับต่อ สุรินทร์ก็อีกประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับฝนถ้ายังไม่สลายนะก็น่าจะเข้า นะเข้าอำเภอแรกเลยก็คือท่าตูมรัตนบุรี นะครับตามด้วยโนนนาราย สำโรงทาบจอมพระ นะ ไล่ลงมาเรื่อยๆอำเภอเมืองนะครับเมื่อคืนได้ยินข่าวว่าอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ฝนตกหนัก นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องบุรีรัมย์ด้วยนะครับนครราชสีมามีนิดหน่อย